สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานี่เราอยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนคิดว่าใคร
มารอลุ้นกัน
หนึ่งสองเปิดตัวเลยไหมคะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้โห
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะทำตัวตามสบายนะคะ
ไม่ต้องเขินนะคะไม่ต้องเขินที่ที่ได้เจอพวกเรา
เขินนะ เขินเขินสู้
ตอนนี้เราอยู่กับแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่าอ่าชื่อชื่อฮิวโก้ครับ
อยู่ปีไหนแล้วคะ
ปีหนึ่งครับ เป็นเพชชี่
เอา น้องฮิวโก้ปีหนึ่งนะคะ
คณะอะไรคะ
อ๋อคณะอะไรคะ
อ่าเรียนแพทย์ครับ
โอ้
ดับไหม
เรียนแพทย์นะคะพวกเราก็เรียนแพทย์
เรียนแพทย์ได้เป็นหมอ เรียนแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอถึงจะได้หมอเป็นแฟน
เป็นหมอเป็นหมอ
เออช่วยเปิดแผ่นให้หน่อยนะคะแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่น้องฮิวโก้คะอยู่จังหวัดอะไรคะ
มืดมากค่ะ
อ่ามาจากเมืองนอกครับบ้านอยู่เมืองนอก
เปิดเองก็ได้ค่ะ
อ๋อ แถวเมืองนอกน้องฮิวโก้มีคลองไหมคะ
มีมี
อ๋อ
ครับมี
คลองอะไรคะ
อย่าส่งมา
เอาถามถามไงคะว่าคลอง
แป๊บค่ะถามว่า
คิด
อะไร
คลองอะไร
ไม่ทัน
คลองอะไร
ห้องอะไรคะ
อ่าให้คิดก่อนดีเดี๋ยวเราจะ
ตอบได้ด้วยตอบได้ด้วยคลองอะไรคะ
คิดก่อน คลอง
คลองแถวบ้านเราอ่ะชื่ออะไรบอกไป
ทำไมวะ
ไม่ต้องจริงจังก็ได้
ต้อง
โอ้
ค่ะ
อะไร
ฟังค่ะไม่ไม่
ไม่ต้องจริงจัง
คลองอะไรก็พูด
ต้องเขินไม่ต้อง
ก็ได้ค่ะของ
ไปเลยคลองอะไร
เขิน
อะไรก็ได้ค่ะ
คะ
คลอง
คลองแสนแสบค่ะอ๋อค่ะ
อ่าคลองแสบ
อ๋อ นึกว่าคลองนี้ผม
นึกว่าคลองนี้ผมจอง
อะไรอยู่
คลองนี้ผม
ห้าสี่สามสอง
คนนี้ผมจนคนนี้ผมจอง
จน
เออคลองนี้ผมจองคลองนี้ผมจอง
คลองนี้ผมจน
มองไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
คนนี้ผมจอง
ไปนัดกันก่อน
สงสารตากล้องไหมถามจริง
โอเคค่ะเข้าสู่
ถือก็ต้องถือกล้องหน้า
แล้วดู
คอนเทนต์ของเรานะคะวันนี้นะคะ
แล้วดู
แล้วดูไม่เห็นหัวแล้ว
กล้องมุมต่ำนะ
ไม่ได้อ่ะเข้าสู่คอนเทนต์ของเราดีกว่าค่ะคุณ
อ่ะโอเค โอเค
คุณพี่คะวันนี้คอนเทนต์ของเราคืออะไรคะ
คืออะไรคะ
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 คืออะไร
เรียนเรียนมหาลัยมา ปีหนึ่งเออ ตั้งแต่เข้ามาได้รู้จักคนใหม่ๆบ้างไหมคะ
ครับก็รู้จักเอง
อ่า
พูดไทยเยอะไม่ค่อยได้
อ๋อพูดไทยเยอะไม่ได้
อ่ะทำไมเหรอคะ
อ๋อ มาจากต่างประเทศนี่คะ
อ๋อ
มาจากต่างประเทศค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นคนประเทศอะไรคะ
อ๋อ
พ่อเป็นคนพ่อเป็นแขกครับ
อ๋อของแม่เป็นเจ้าบ้าน
แม่ล่ะคะแม่
อ๋อ
ไม่ส่งให้ให้กูรู้อะไร
โอเคค่ะ
มันดักกันเองทำไมวะ
สรุปคอนเทนต์วันนี้เราคืออะไรเหรอคะดิฉันยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลย
ก็มาดูไงคะว่าชีวิตน้องฮิวโก้ที่แบบเพิ่งเข้ามหาลัยเปลี่ยนช่วงจาก
เอาแฟตไปใส่
มัธยมมา
ใช่ค่ะ
มหาลัยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ย้ายมาจากต่างประเทศด้วยมาอยู่ประเทศไทยเออใช่มันต่างเมืองต่างวัฒนธรรมเนาะเออน้องปรับตัวยังไงบ้างอะ
อ๋อ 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 ทำไมมีสาระจังเลยวะวันนี้
เออ
มีสาระ
ทำไมคอนเทนต์มีสาระแปลกๆเอาใหม่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าถ้ามีพวกพี่สามคนจะจีบใคร
ไม่มีการถามเลย
เออถ้าอยู่ที่สามคนน้องฮิวโก้จะจีบใคร
ต้องเลือกสามสามคนนี้เหรอ
ก็มีสามคนนี้แหละค่ะ
ไม่ต้องแบบใจแล้วว่าแบบเออสวยทุกคน
ใช่
น้องฮิวโก้จะจีบใครคะคิดดีๆนะคะ
เอาตากล้องมากัน
แต่ก็
ตากล้องตากล้อง
งงมากงงมาก
แพนแพนไปหาตา
ไม่มันเลือก
เอ่อ
กล้องเลยค่ะแพนไปหาตากล้อง
ไม่ได้ไงมันแบบเออดีหมด
อันนี้นะคะเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกรณีศึกษาในการที่เราเจอคนแอบชอบเราก็จะบอกว่าเราชอบคนอื่น เบเบค่ะพวกเราเจอมาบ่อยเนาะ
เจอมาบ่อยไม่มีใครกล้าเข้ากล้าเข้ามาบอกชอบเลยนะเขากลัวผิดหวัง
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะทุกคน อ่ะน้องฮิวโก้บอกฝากแฟนคลับหน่อยค่ะว่าสเปคเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เผื่อแบบ
สเปคค่ะ
มีสาวๆอยากจะเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาสนใจ ว่าแต่น้องฮิวโก้โสดใช่ไหมคะ
โสดครับโสด
โอ้โสดด้วยทุกคน
ตอบเร็วนะคะอันนี้
โสดโสดด้วยนะคะทุกคน
โสดครับโสด
โอเคค่ะไหน
อ่ะสเปคเป็นยังไง
สเปค
บอกสเปค
บ้างคะ
หน่อยค่ะสเปค
หน่อยค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะสเปคนั้นก็อืมไม่มีนะสเปค
แบบพี่ได้ไหมคะโอ้
สเปคยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
สเปคยังไง
ได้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 อยู่
ได้วาซาน
ได้อยู่
อ๋อจีบกันในคลิปแล้ว
วาซานวาซาน
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
ได้อยู่แปลว่าได้นะ
เอาสเปคคุณยัง
ไม่มีไงก็แบบ
เขาบอกว่าไม่มีเขาชอบ
เออ
อ่ะแล้วเรื่องนิสัยล่ะคะ
หมด
ใส่ก็ เข้ากับเราได้ก็พออะไรอย่างเงี้ย
เขา
อ๋อ เข้าแบบไหนเหรอคะน้องฮิวโก้
เข้ายังไงวะเข้ายังไงเข้ายังไง
เออเข้าแบบไหนเหรอ
เข้ายังไง นั่นแหละ
เออ
อืมเข้าเข้ากันได้
เข้ากันได้
โอเค
หน้าตาไม่เกี่ยง
โอเคค่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวคลิปเราจะยาวไปทีนี้ฝาก
เออใช่สมควร
ฝากเอ่อ contact หน่อยค่ะแบบเผื่อมีแฟนคลับจากช่องพวกพี่ๆอยากจะ
เออช่องทางติดต่อที่เขาแบบ
อ๋อ
ไอจีเฟซบุ๊กอะไรก็ได้ค่ะ
เออไอจี Facebook ก็ว่าไป
เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกบอกบอกพูดบอกเลยค่ะ
อีกคนมาตัดนี่คือแบบ
พูดบอกเลยค่ะ
ไอ จี ครับ ไอจี
ไอจีค่ะ
อ่ะไอจี
ไอ จี โอเว่นคอปครับ
โอ้โอเว่นคลับนะคะ
โอเว่นขอบนะคะ จดไว้เลยนะ
ชื่อฮิวโก้
Facebook
คะทุกคน
ไม่ใช่เหรอคะ
Facebook ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
ณัฐพลสุนทรครับ
ว้า
เออณัฐพลสุนทรนะคะทุกคน
ว ขอ ไอ ดีไลน์หน่อยค่
ไอดีไลน์
ไอดี
ะ
ค่ะ
ตั้งโอสองห้าสี่หนึ่งครับ
ว้าว มันมีอะไรที่เกี่ยวกับน้องฮิวโก้ไหมคะที่พูดมานี่ที่สงสัย โอเคค่ะอ่าเดี๋ยวคลิปจะยาว
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็
ต้องลาไปแล้วค่ะ
ใช
ลาลาไม่ไม่ไม่ใช่รา
่
อ๋อต้องลานะคะโอเค
รอดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปเชิญใครมาเป็นแขกรับเชิญของเราอีกนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายสิ
ยบ๊ายบายแล้วน้องฮิวโก้
บ๊ายบาย
ยังวะ